We going on vacation.
Girl, I got you so. And it's all about me, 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 me. But still I want it more, more, more.
We going on vacation.
Girl, I got you so. And it's all about me, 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 me. But still I want it more, more, more.
Going on vacation.
Girl, I got you so. And it's all about me, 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 me. But still I want it more, more, more.
We going on vacation.
Girl, I got you so. And it's all about me, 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 me. But still I want it more, more, more.
We going on vacation, so where you wanna go? It's a celebration, don't need no invitation. Going on vacation, so where you wanna go? Love is our destination.
สวัสดีครับ ผมช่างเต๋า T T Racing Gear นะครับ วันนี้จะมาพาเพื่อนๆมาดูกันว่า Mu-X สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย มันทำอะไรได้บ้าง แล้วแรงแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกัน step แรกจาก เอ ดี เอ็ม นะครับ step แรกจาก เอ ดี เอ็ม สำหรับ หนึ่งจุดเก้า เลยคือคันนี้ก็remap ใส่กล่องพ่วง แล้วก็เป็นเทอร์โบคู่นะครับ เทอร์โบคู่ เอฟ ห้า คันนี้รู้สึกว่าม้าเนี่ยปาไป สามร้อยฝ่านะ แต่ต้องลดลงเพราะว่าเกียร์กับอุปกรณ์เกียร์ยังไม่ได้อัปเกรด ตอนนี้มาอัปเกรดแล้วเดี๋ยว น่าจะไปขยับอีกทีนึง ตอนนี้แต่ว่าตอนนี้มาใส่อุปกรณ์เพิ่มก็คือออยนะครับ ออยแบบหลอดสองลูกนะออยแบบหลอดสองลูกเพื่อระบายความร้อน โดยใช้พัดลมหม้อน้ำระบายช่วยนะครับ แต่ที่เหนือกว่านั้นเลยคืออินเตอร์ของวรวิทย์เนี่ย เวลาเราทำเข้ามาปุ๊บมันจะเต็มหน้ากระจังใช่ไหมครับ ทีนี้ถามว่าเพื่อนๆบอกว่าอ้าวแล้วถ้าอยากจะใส่ออยพัดลมของทีทีใส่ได้ไหม ก็ใส่ได้ครับ แต่เราเอามาไว้ด้านล่างนะครับ เรามาไว้ด้านล่างก็คือ เวลาลมวิ่งผ่าน เวลาลมวิ่งผ่านเนี่ย อินเตอร์ปะทะปุ๊บมันจะมีลมกระจายลงมาข้างล่างด้วย อย่างน้อยก็ขอใบบุญจากข้างหน้านะครับ ให้ลมข้างหน้าช่วยโกกเข้าไปเวลาเราซัดรถเทอร์โบคู่เนี่ยมันร้อนมาก แต่ถามว่าถึงต่อให้ไม่มีพัดลมเอ้ยไม่มีลมวิ่งผ่าน เราก็มีพัดลมทั้งหมดสามตัวมาช่วย เพื่อให้ระบายความร้อนในตอนที่เราจอดชะลอนะครับ เวลาสมมติว่าเราซัดบนโทเวย์มอเตอร์เวย์หรือไฮเวย์สนามเครื่องบินอะไรก็ได้ที่เร็วๆอ่ะแล้วแค่นานๆ เราก็ชะลอความเร็วมาปุ๊บลูกท้อ converter clutch เนี่ยเขาจะโบน้ำมันออกมาระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้จะช่วยเรื่องเรื่องระบายความร้อนได้ทั้งสองตัว ตัวหลอดระบายความร้อนที่หม้อน้ำ ตัวฟินระบายความร้อนด้วยตัวเองโดยพัดลมสามตัวนะครับ อุณหภูมิทำงานตั้งแต่ เจ็ดสิบห้า ขึ้นไปนะครับ ถ้าต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า จะหยุดการทำงานอยู่ที่ หกสิบห้า อันนี้คือไม่ต้องกลัวว่ามันจะร้อน ถ้าร้อนจะช่วยทันที แต่ถ้าไม่ร้อนก็จะไม่ทำ ประหยัดเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องพัดลมการสึกหรอ ไม่ต้องว่าพัดลมเปิดทำงานตลอดเวลาหนวกหูอะไรเงี้ยไม่จำเป็นนะครับ อ่า เราเราก็จะใช้งานที่ติดตั้งให้สวยงาม โดยการที่ว่า หัว fitting สายยางทนความร้อน แรงดัน สามร้อย ปอนด์นะครับ มันเป็น พี เอส ไอ สามร้อย พี เอส ไอ นี่คือเราไม่ต้องห่วงทนน้ำมันได้แน่นอนนะครับ ไม่ใช่สายถักนะครับ บอกเพื่อนๆไว้ก่อนเราไม่ใช่สายถัก เพราะสายถักทำมาใช้งานสำหรับแรงดันสูง แต่อายุการใช้งานสั้นนะครับ สั้น แค่ชั่วโมงหนึ่งก็ไอ้แค่ปีหนึ่งปีกว่าก็เกิดการผุก่อนของตัวเนื้อยางแล้วนะครับ อ่ะอันนี้ แต่ถ้าเป็นของดีของแท้นะครับ สายถัก ยอมดีจริง แต่ถ้าทั่วไปใช้ไม่ดีพออาจจะร้าวได้นะครับ เราต้องคอยมาคอยหมั่นดูแลรักษา แต่ถ้าเป็นสายยางธรรมดา จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ ดูเกรดที่เบอร์นะครับ อาจจะเป็น สามสิบ เจนู่นนี่นั่น ทนความร้อนศึกษาดูนะครับ ทนความร้อนทนน้ำมัน แต่ของเราจะใช้อย่างดีนะครับ อ่ะมาใส่ปุ๊บ ระบายความร้อนลงตัวที่ความสวยงามนะครับ คัสซีตัวคัสซีจะเชื่อมยึดเจาะไม่ต้องเจาะนะครับ ไม่มีการเจาะตัวคัสซีหรือเชื่อมคัสซีใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่าจะเป็นชุดเซตอย่างนี้นะครับ อ่าเราจะมาเกาะปุ๊บ เราจะยึดโดยที่คุณไม่ต้องมานั่งเชื่อมคัสซีรถ เวลาเราทำงานเนี่ย เราจะติดตั้งให้สวยงามนะครับ จะอยู่ตรงนี้ก็จะมีแผ่นเพจเพื่อจะมารับกับอินเตอร์เดิม หรือถ้าเรามาแอบไว้ข้างล่าง เราก็จะเป็นจุดยึดที่สวยงามอยู่ใต้คัสซี แต่จะไม่เชื่อมคัสซีรถลูกค้าโดยเด็ดขาดนะครับ อ่า อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่า มันก็ต้องใช้ความคิดให้สวยงามนะครับทำให้มันดูออกมาตัวลงตัวได้ดีที่สุดนะครับ แล้วต้องใช้งานได้จริงด้วยนะครับ การติดตั้งออยดีทุกยี่ห้อ ดีทุกแบบ อยู่ที่คุณจะมาใช้แบบไหน ติดตั้งยังไง เขามีข้อแม้นั้นๆ คุณศึกษาให้ดีนะครับ แต่ของผมผมก็จะใช้สิ่งที่ถูกต้องก็คือออยหลอดหน้าหม้อน้ำแผงแอร์ ถ้าเป็นแบบฟินให้ใช้หน้าอินเตอร์ก็ได้ แต่ต้องมีพัดลมมันถึงจะช่วยระบายความร้อนได้นะครับอ่ะจะขนาดเล็กขนาดใหญ่ใช้ได้หมด แต่ต้องติดตั้งให้ถูกต้อง อ่ะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงใส่แล้ว ออยของ ที ที ติดตั้งกับอินเตอร์อ่ะของร้านพี่วรวิทย์ หน้าตาออกมาแบบไหน ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคันนี้ติดตั้งเทอร์โบเสร็จแล้ว เธอเครื่องแรงแล้ว ใส่ระบายความร้อนแล้ว อินเตอร์ครบแล้ว แรงม้าเยอะแล้ว เอ้ยต้องมีวัดอุณหภูมิด้วยนี่ว่ะคันนี้ต้องใส่วัดอุณหภูมิด้วย เพื่อจะได้รู้ว่า เข้าออกระบายความร้อนได้ดีแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะ อ่า อย่างเรื่องเรื่องของความแรงเนี่ย บอกได้เลยว่า เอ ดี เอ็ม แรงแน่นอน เดี๋ยวผมดูแลเรื่องเกียร์ต่อนะครับคันนี้ เดี๋ยวขยับ step ขึ้นมาแต่เอ๊ะคันนี้หน้าตารถเป็นไงนะขอดูหน่อยดิ คันนี้หน้าตารถเป็นไงขอขอเพื่อนๆดูหน่อย ไม่ต้องตกใจนะ ดู คนคอนเซปต์รถเดิม ถ้าอยากอะไรอย่าดู อย่าดูแค่หน้าตา อย่าดูแค่หน้าตาดู ทุกอย่างดูเดิมหมดนะครับท่อก็เงียบ ไม่ต้องถามนะ ถ้ามาเจอบนถนนนะอ่านสติกเกอร์หลังรถไว้ ท่องไว้ในใจว่า เอ ดี เอ็ม อย่าไล่มันนะครับ ฝากด้วยครับ ผมช่างเต๋า TT Racing Gears และทีมงาน TT Racing Gears ยินดีดูแลครับ ขอบคุณครับ